สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ตามหาจนเจอ รัสเซล โครว์ สุดปลื้ม ตามหาฮีโร่ชาวไทยจนเจอ หากใครยังจำกันได้กับข่าวดังที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเมื่อ สี่ ปีก่อน ที่ดาบตำรวจอนิรุตมะลี ได้กล่อมคุณลุงที่ใช้มีดจี้คอตัวเอง ก่อนจบลงโดยดาบรุธเข้าสวมกอดปลอบใจคุณลุง จนภาพและคลิปของดาบรุธกลายเป็นไวรัลโด่งดังไปทั่วโลก ซึ่งตอนนั้นนักแสดงดังฮอลลีวูดรัสเซล โครว์ก็ทวิตแสดงความชื่นชมในตัวดาบรุธ โดยบอกว่า Police Officer อนิรุตมาลี You are my new hero จากวันนั้นจนถึงวันนี้เหตุการณ์ผ่านไป สี่ ปีแล้ว และตอนนี้รัสเซล โครว์ก็อยู่ในเมืองไทย เพื่อถ่ายทำหนังเรื่องใหม่ แต่เขาก็ไม่เคยลืมเรื่องราวอันสุดประทับใจที่เกิดขึ้นในประเทศไทยครั้งนั้น ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสี่ ในที่สุดรัสเซล โครว์ก็ได้เจอกับตัวจริงของฮีโร่ของเขาแล้ว โดยเขาได้โพสต์ภาพที่ถ่ายคู่กับดาบรุธลงในทวิตเตอร์ส่วนตัว พร้อมข้อความระบุว่า Met my hero today Police Officer อนิรุต ขณะที่เมื่อย้อนไปไม่กี่วันก่อน พิธีกรดังทินโชคกมลกิจก็ได้ออกมาเผยภาพที่เขาได้เซลฟี่กับรัสเซล โครว์ด้วย เพราะเมื่อสี่ปีก่อน ทินเคยเสนอข่าวของดาบตำรวจอนิรุตมะลีที่ได้กล่อมคุณลุงที่ใช้มีดจี้คอตัวเองดังกล่าว ซึ่งเมื่อหนุ่มทินได้พบกับรัสเซล โครว์อีกครั้งในเมืองไทย ทินก็ได้โพสต์เล่าว่าหลายปีก่อนมีข่าวตำรวจไทยที่โด่งดังไปทั่วโลก ดาบตำรวจอนิรุตมะลีได้กล่อมคุณลุงที่ใช้มีดจี้คอตัวเอง ก่อนจบลงโดยดาบรุธเข้าไปสวมกอดปลอบใจคุณลุง ข่าวนี้ทำให้นักแสดงระดับโลก รางวัลออสการ์รัสเซล โครว์เอ่ยปากชมดาบรุธด้วยประโยค Police Officer อนิรุตมะลี You are my new hero ในช่วงนั้นผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์ดาบรุธทางช่อง ที เอ็น เอ็น และได้ถามดาบรุธว่าอยากจะพูดอะไรกับรัสเซลหน่อยไหม เดี๋ยวอัดคลิปแล้วส่งไปให้เขา รัสเซลตอบกลับให้ผมส่งที่อยู่ให้เขา แล้วจะส่งของมาให้ดาบรุธกับผม หลังจากนั้นไม่นานเขาก็มาถึง จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก่อนที่จะเป็นข่าวดังว่ารัสเซลอยู่ไทย ผมได้รับข้อความจากรัสเซลถามไถ่ว่าผมเป็นอย่างไรบ้าง รัสเซลบอกผมว่ามาถ่ายทำหนังที่ไทย โดยได้ไปกักตัวที่ภูเก็ตก่อนหน้าที่จะมากรุงเทพ ผมได้มีโอกาสเจอรัสเซลและเราได้พูดคุยกันหลายเรื่องมาก ซึ่งก่อนที่ผมจะเขียนเรื่องราวทั้งหมดนี้ ผมได้ถามเขาว่าผมสามารถที่จะเล่าประสบการณ์ครั้งนี้ได้ไหม เขาบอกผมว่าที่เราได้เจอกันก็เพราะจุดเริ่มต้นจากเรื่องราวดีๆของดาบรุธ รวมถึงเรื่องราวของดาบรุธที่ผมนำเสนอ เพราะฉะนั้นเรื่องดีๆแบบนี้ ผู้คนควรได้รับรู้ หลังจากรัสเซลพูดประโยคนี้จบ เขาก็บอกให้ผมหยิบโทรศัพท์มือถือของผมให้เขา แล้วก็พาผมเดินออกจากโต๊ะกินข้าว ไปที่ห้องรับแขก และเขาก็ถ่ายเซลฟี่ผมกับเขา ส่วนเรื่องราวอื่นๆ ไว้ค่อยมาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่า รัสเซล โครว์เป็นคนที่ nice มากๆ He has a heart of gold ขอบคุณคุณรัสเซลมากๆครับ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ